เหนื่อยมั่งมายกับทุกทุกวัน ได้แต่คอยถามตัวเองอย่างนั้น ท้อมั่งมายกับเส้นทางฝัน กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิบสี่คนกับสวัสดีค่ะ นะคะ ขอ อ่ารันคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ เออ อ้าว อืม ก็เอาอยู่แล้วค่ะ จะเอากี่ท่ากี่ทางดีคะ นะคะ กราบค่ะวัชรพลสูงยิ่ง สวัสดีค่ะ นะคะ สี่สิบเก้าคน กดไลค์กดแชร์ไปเร็วๆค่ะ อย่ามาอ้ำอึ้งอยู่ ขอให้มาแบบเร็วๆนะคะ อ๋อ ประเด็นนี้ขอไม่ตอบค่ะ นะคะ ขอไม่ตอบ ตอบไปแล้วค่ะ ประเด็นอะไรที่ซ้ำซากขอไม่ตอบนะจ๊ะ เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าเยอะ สวัสดีค่ะ ดีครับ นะคะ อืม จะไปสวัสดีพ่อมันก็ที่อื่นจ้ะ นะคะ กูตัวมัมตัวแม่ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องค่ะ นะคะ ไม่ต้องมาพ่อ ไม่ต้องมาลุงมาอีแก่โน่นนี่นั่น ไม่ค่ะ กูไม่ใช่เทป ร้อยยี่สิบสองคนสวัสดีค่ะ อืม มิสสอนอกูไม่ได้เป็นแน่นะคะ มิสสอนอไม่ไม่ไม่บังเกิดกับตัวกูแน่ นะคะ แต่บางคนนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้อง แสดงความเยียบมาจ้ะนะคะ มาเลยก็วิน เอฟ ซี วัชพลสูงยิ่ง สวยมากเลยค่ะ เอาอะไรมาม่านสภาพเหมือน ควายน้ำพัทลุง อืม ควายน้ำพัทลุงกับวายวายวายตัวมึงนะคะวายตัวมึงค่ะ นะคะ ไม่มันก็ไม่ต้องมาแลกกูค่ะ พอกูไม่ได้มันออกมานั่งไล่ซอแต่มึงแลกค่ะ นะร้อยห้าสิบแปดสวัสดีค่ะ ค่าเน็ตเดือนละพันจริงเหรอ ตัวมัมกี่โมง ฟิลเตอร์นึกว่า อืม สวัสดีค่ะ อืม ฟิลเตอร์อะไรกรอบรูปแบบนี้ค่ะ อยากจะใช้กรอบรูปแบบนี้จ้ะ นะคะร้อยหกสิบแปดกับสวัสดีค่ะ มาดามเจี๊ยบสวัสดีนะคะ แม่วันนี้สาวถ้ำแตกดีไหม อืม วีนอีกอย่าเยอะ เออ นะคะ เรื่องค่าขนมยังไม่จบเหรอ ไม่ต้องเสือกค่ะนะคะ กูเคลียร์ไปจบแล้วค่ะนะคะ แล้วก็นะคะ เอฟ ซี ที่ว่าสั่งขนมกูน่ะนะคะ ไม่กี่คนค่ะ เพราะว่าคนที่เหมาหมด คนที่ support คนที่เคลียร์ยอดบิลหมด เทหมดกระจาดก็คือนะคะ เอฟ ซี นะคะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่สมัยที่เลิศที่สุดค่ะนะคะ ร้อยเจ็ดสิบเก้ากับสวัสดีค่ะ นะคะ ขอหนึ่งไลค์ขอหนึ่งแชร์ นะคะ สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นมาดามเจี๊ยบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาดามเจี๊ยบสองร้อยกว่าคนแม่ออกมาเจอหนูหน่อยนะว่าช่างไงออนิวนะคะ กูไปเจอแล้วค่ะวันนี้นะคะไปเจอญาติพี่น้องที่เป็นมุสลิมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอพักบ้างนะคะขอพักจ้ะนะคะสองร้อยยี่สิบหกกับสวัสดีค่ะ อืมอีอีนี่ชื่ออะไรนะอีปอยธีรชยานะคะอีสัตว์กลิ่นปากมึงกับกลิ่นปากกูคนละเรื่องจ้ะของกูอ่ะวันละแปดรอบอีสัตว์นะคะไม่ต้องแสดงความเยี่ยมมาค่ะนะคะสมองโง่ปัญญาเบาอยู่แล้วอีดอกนะไม่ต้องแสดงความไพร่ออกมาให้กูก็ได้นะนะคะ สองร้อยห้าสิบแปดกับสวัสดีค่ะ ตอบตาลค่ะดีออก ดอกไม้โฮ้ย มึงเอาเฟซอวตารมาด่ากูด่าไปค่ะด่าไปเลยจ้ะอีสัตว์นะขนาดว่าเฟซจริงยังไม่เอาออกมามีแต่เฟซอวตารมั่นถึงขนาดเบอร์แปดเบอร์เก้านะนะคะสองร้อยเก้าสิบสองถึงสามร้อยเมื่อไหร่กูจะเต้นเลยค่ะนะคะ สามร้อยแปดผมว่าหน่มลาอืม นะคะคืนตังใครคะ คืนตังโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ฮะ โคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอที่ยังไม่หยุด ฮะหรืออยากจะที่ว่า อยากจะให้กูไลฟ์หรือว่าอยากจะเห็นกูไลฟ์นะ จะเอาคำเหล่านี้มันมาประนามกูเหรอผิดค่ะ นะคะไปคิดสมัย นะคะอย่าเอาความคิดหัวควยอย่าเอาความคิดของคนอ่อนแอ นะคะเดี๋ยวถ้า นะคะเดี๋ยวถ้าอีตัวนี้ยังโทรเฟซมาอีกเดี๋ยวกูจะบล็อกค่ะ นะคะกูจะบล็อกเลยเพราะว่านะคะเรื่องมารยาทมันไม่มีกูก็ไม่จำเป็นต้อง ให้ค่ากับมารยาทที่มันมีอยู่ นะคะสามร้อยเจ็ดสิบสองคน อืมห้าเม็ดจบจบมึงไปแดกเองค่ะมึงจะเอากี่เม็ดเอาไปเลยสำหรับกูเรามาอยู่กันต่อค่ะสี่ร้อยกว่าคนกับสวัสดีค่ะนะคะในเมื่อมั่นมาก นะคะนึกว่ากูทำไม่เป็นนึกว่ากูทำไม่ได้เดี๋ยวกูจะทำแล้วก็กูทำสำเร็จแล้วด้วยนะคะบล็อกไปเลยนะคะตัวป่วนตัวเยี่ยตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ต้องเสือกเข้ามาค่ะนะคะสี่ร้อยกว่าคน เน็ต ไก่กามากวัชพลสูงยิ่งนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ไก่กาหรอกค่ะเน็ตจ่ายเต็มทุกบาททุกสตางค์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ไก่กาค่ะนะสี่ร้อยยี่สิบสี่คนกับสวัสดีค่ะ แม่ได้เป็นพยาบาลยังคะตอนนี้ฝึกงานค่ะนะคะฝึกงานนะคะ ชโยทิศแตกไม่ดีเลยสล็อต <laughs> ไปแตกใส่หัวควายมึงหนุนคนที่คนที่กระทำแต่รู้ดีแต่คนแบบแบบกูกูไม่ได้กระทำกูไม่รู้จ้ะนะคะ ฝึกงานวันไหนฝึกแล้วค่ะ ในชุดรายาคะ สรุปโกงจริงหรือเปล่าคนแบบกูไม่โกงใครค่ะนะคะไม่โกงใครค่ะนะ กูไม่โกงใครค่ะนะแล้วก็เรื่องค่าขนมแบบสี่สิบ แบบนั้นกูไม่มีปัญญากูไม่มีความรู้สึกและกูกูไม่มีความที่ว่าจะไปคดโกงกับใครค่ะทำหน้าที่ของกูนะคะขอไม่พูดประเด็นนี้อีกแล้วค่ะเคลียร์จบแล้วนะ เอาฟิลเตอร์ออกหน่อยค่ะ รับด้วยเหรอ แม่ขืบหรือยังน้องเฟิร์นจะไปเล่นอาหารช้างกับพี่น้ำหวานอีกไหมครับไปค่ะน้องสายชนไปจ้ะลูกนะคะไปแน่นอนจ้ะเดี๋ยวมีโอกาสก็ได้ไปเจอกันค่ะฝึกงานที่โรงพยาบาลไหนคะรอแคป นะคะโรงพยาบาลไหนเหรอคะอ่านะคะโรงพยาบาลไหนขอไม่พูดนะคะขอไม่พูดขอไม่ขอไม่กล่าวชื่อนะคะขอไม่กล่าวชื่อขอไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะใครอยากจะติดตามก็นะคะติดตามได้เลยแต่เราเรา ไปฝึกแน่นอนนะคะ น้องเมย์สวัสดีค่ะลูกน้องเฟิร์นเป็นกำลังใจให้นะร้องเพลงให้ฟังบ้างสิได้ค่ะหมึกทอดขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะทุกกำลังใจ เอฟ ซี ที่ดีๆ เอฟ ซี ที่ไม่เหี้ยนะคะที่ไม่เหี้ยที่ไม่อวตารสร้างออฟเฟซอวตารมาขอบคุณมากจริงๆนะคะคนไหนดีก็ว่าดีคนไหนไม่ดีก็นะคะกูก็ ไม่สนใจค่ะ วันนี้เลขอะไรแรงคะ อ๋อแถลงถึงโรงพยาบาลหน่อยนะคะ เรานะคะไปยื่นเรื่องเพื่อฝึกงานแล้วก็ที่โพสต์ไปว่าอาจจะตั้งใจทำงานจะตั้งใจฝึกจะตั้งใจอ่ะทำงานให้กับโรงพยาบาลที่เราไปฝึกงานน่ะนะคะแค่บอกว่าไม่ได้เป็นนักศึกษาฝึกงานแต่เราจะมีความตั้งใจที่จะทำให้ โรงพยาบาลตรงนั้นน่ะนะคะได้ เออสานต่อได้เราจะได้ใช้หัตถการใช้วิชาการที่เราเรียนมาได้ทำงานเต็มที่ก็แค่นั้นนะคะฝึกงานก็ฝึกงานค่ะนะคะไม่ได้เป็นบุคลากรใช่ถูกต้องไม่ได้เป็นบุคลากรแต่เป็นนักศึกษาฝึกงานเพราะฉะนั้นนักศึกษาฝึกงานก็คือนักศึกษาฝึกงานค่ะนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะผอ.โรงพยาบาลขอบคุณหัวหน้าการพยาบาลแล้วก็ขอขอบคุณหัวหน้าวอร์ดที่มีความเข้าใจแล้วก็นะคะให้ฝึกงานสามารถที่ว่านะจะใช้วิชาการที่ร่ำเรียนมาหัตถการที่ร่ำเรียนมาก็นะคะขอบคุณที่เข้าใจนะคะกระแส นะคะกระแสที่มาด่ากูมาว่ากูนะ โอ้ยนะ ช่างเลิศมากช่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะ ช่างฆ่าคนคนหนึ่งได้แต่เสียดายค่ะกูแข็งแกร่งพอค่ะ นะคะกูแข็งแกร่งพอค่ะ นะแล้วก็กูจะไม่ขอพูดพูดประเด็นโรงพยาบาลจบไปแล้วนะเพราะฉะนั้นจะไม่พูดอีกอะไรที่มันเป็นซ้ำๆซากๆไม่ต้องถามแล้วค่ะ นะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรก็มึงฟังจบหรือยังเมื่อกี้กูก็บอกแล้วฝึกงานโรงพยาบาลค่ะนะคะไม่ได้ไปฝึกที่ไหนค่ะโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลค่ะเพราะฉะนั้นก็นะคะรับรู้ทั่วกันจ้ะ อย่างกูไม่ได้เป็นอาจารย์ใหญ่หรอกค่ะกูให้เกียรติเขาค่ะกูให้เกียรติกับอาจารย์ใหญ่แต่ว่าคนว่ากูน่ะคนที่เอากูไปบูลลี่คนที่เอากูไปสาปกูเอาไปแช่งเนี่ยกูเชื่อแน่ว่าเวรกรรมมันย่อมตามสนองในไม่ช้าค่ะได้ไปเป็นอาจารย์ใหญ่สมสมสมดังที่มึงพิมพ์มาจ้ะนะคะ นะ ประเด็นเรื่องพี่ตูนก็เหมือนกันนะคะ เขาก็ทำตัวดีเขาก็ทำตัวเยี่ยมแล้วก็เขาทำตัวเลิศแล้วนะคะอะไรที่มันกูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ต้องมาถามกูไม่ต้องเสือกมานะคะกูจะไม่พูดค่ะกูเป็นคนที่ตอแหลไม่เก่งสันดานกูโคตรสักราชกูเป็นคนที่ตอแหลไม่เก่งด้วยนะคะแล้วก็ไม่ปักปำใครไม่ใส่แต่ความใครกูถ้าไม่เห็นกับตากูจะไม่พูดกูเป็นคนแบบนั้นนะกูเป็นคนแบบนั้นไม่ต้องมาปั่นไม่ต้องมาโน่นนี่นั่นแล้วก็ชื่อนะคะชื่อบุคคลที่สามไม่ต้องเสือกพิมพ์มาค่ะนะคะกูไม่รู้จักค่ะกูไม่ให้ค่าค่ะไม่ต้องเสนอมาค่ะนะคะกูรู้จักให้ค่าคนที่ว่ามีบุญคุณกับกูนะคะ อืม อย่างเช่นนะคะขอโทษที่อ่อยนามก็มีแม่น้ำหวานคุณโบวี่นะคะคุณบิวอ่ะครูไปอ่ะ เอฟ ซี ที่ support นะคะ support อย่างเช่นสั่งขนมอะไรแบบนี้ค่ะขอบคุณเขาเหล่านั้นดีกว่ากับที่ไป พูดถึงนะคะบุคคลที่สามโดยที่ว่าไม่ได้ทำอะไรให้กูเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะ no care no สนค่ะ นะ ไปเรียนตอนไหนแม่ แม่ด่าอีกคนจะถึงหนึ่งพันแล้วนะคะของแม่ไม่ขึ้นนะคะขอไม่รู้ทำไมเหมือนกันยอดคนดูของแม่ไม่ขึ้นนะคะกูบอกเลยว่า no care no สนไม่ต้องพิมพ์บุคคลที่สามมานะคะ อืมตัวไหนอยากจะสาบกูด่ากูนะคะกู no care no สนค่ะนะคะทุกวันนี้กูยืนด้วยตัวกูเองแล้วก็มุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะคะ เพราะว่ากำลังใจของคนที่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณบิวที่ว่าให้กำลังใจในการฝึกงาน แม่น้ำหวานให้กำลังใจแล้วยังเอ่อช่วย support ในเรื่องต่างๆอ่ะคุณโบวี่ให้คำปรึกษานะคะ กับเรื่องที่มันผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเหล่านี้อ่ะน่าจะยกย่อง น่าจะให้เกียรติ น่าจะเออนะคะ น่าจะเอามาพูดสนับสนุนพูดให้เออนะคะ ให้เกียรติเขากับกับอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ให้ค่ากับกูเลย ก็ไม่ต้องเสือกพิมพ์มานะคะ ไม่ต้องเสือกพิมพ์มา เพราะคนเหล่านั้นกูไม่ได้ให้ค่ามันนะคะ กูไม่ได้ให้ค่าจ้ะแม่รับมาอืมล้างป่าช้าว่าไปล้างโคตรพ่อโคตรแม่มึงค่ะ นะ ใช่ใช่ไปไหนทำดีกี่โมง กูไม่ได้กลัวคำว่าอะไรทั้งสิ้น แต่กูจะไม่ให้ค่า กูบอกแล้วคนแบบกูเจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควายนะ เพราะฉะนั้นแม้แต่ชื่อกูก็ไม่เอามาอ้างในไลฟ์สดกูค่ะนะคะ ไม่อ้างโดยเด็ดขาดนะ กูไม่อ้างจ้ะนะคะ กูไม่ให้ค่า กูไม่รู้จัก แล้วก็กูไม่รู้ ไม่รู้อะไร กูไม่อยากรู้จักค่ะนะคะ เอาแค่นี้พอไม่ต้องเสือกนะคะ สีผมเหมือนหมาโกลเด้นอืมหมาโกลเด้นบ้านพ่อมึงสินะคะ หมาโกลเด้นบ้านพ่อมึงค่ะนะคะ กูเน็ตมาแบบช่ำๆแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ใครที่ให้กำลังใจใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่ support ตลอดมาขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจขอบคุณนะคะ แล้วต่อไปนี้นะคะ คนโกงอ่ะไม่ใช่กูแน่นอนนะคะ ไม่ต้องมาใส่ร้ายกู ไม่ต้องมาปักปำกูนะคะ คนที่สั่งของกูเขารู้อยู่ว่าเขาอ่ะยังไงนะคะ แล้วก็นะคะ กี่คนที่สั่งมากูก็มีรายชื่อหมด เพราะกู list รายชื่อไว้เรียบร้อย แล้วคนที่เหมาหมดในในตรงนั้นไปนะคะ กูขอบพระคุณอย่างสูง สี่พัน ห้าพัน ที่เขาเหมามาน่ะ กูขอบพระคุณเขามาก กูขอบพระคุณเขาอย่างยิ่ง กูขอบพระคุณเขาอย่างสูงอย่างอย่างหนักหนาฝาข้างเลยแหละนะคะ กูขอบคุณนะคะ แล้วก็นะคะ ไม่ต้องออกมาโจมตีกู ไม่ต้องออกมาว่ากูว่าโน่นนี่นั่นนะคะ ตัวไหนที่ด่ากูว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเฟซมึงใช้ชื่อจริงบ้างอะไรบ้าง กูก็มีหมด กูก็แคปไว้หมดนะ เดี๋ยวได้เจอจ้ะ อยากให้แม่ทำคอนเทนต์สนุกสนุกจังเลยขอบคุณค่ะ อยากเลียนแบบแม่ แล้วยังไงล่ะแม่ อืม ลุงอ่ะหัวควยมึงจ้ะนะคะ อืม แล้วก็มีอีอีคอมเมนต์หนึ่งค่ะ กูอยากกูอยากตอบจังเลยคอมเมนต์นี้ บอกว่ายังมีอีกเหรอคนที่ให้ค่า อืม ตัวกูไม่ได้ทำผิด ก็มีคนให้ค่าเยอะแยะ แต่ว่าค่าของมึงอ่ะ ที่มาคอมเมนต์น่ะนะคะ กูไม่อยากจะ แสดงความนับถือเลย กูไม่อยากให้มาเป็น เอฟ ซี กูด้วยนะคะ ไม่อยากเป็นไม่ไม่อยากให้มาเป็นด้วยนะคะ เป็นแล้ว ปากหมา เป็นแล้วตอแหล เป็นแล้วเสแสร้งไม่จำเป็นต้องเป็นค่ะนะคะห้าคนที่มาดูกู ถ้าว่าเขาไม่มีการตอแหลเสแสร้ง กูยินดีน้อมรับทั้งห้าคนไลฟ์มาห้าคนกูก็ภูมิใจแล้วว่า กูมี เอฟ ซี ดีๆ ที่คอย support ที่คอยแชร์ชี้แนะ อ่ะกับที่ว่าดูเป็นหลายๆคนดูเป็นหมื่นๆคนดูเป็นพันๆคนดูเป็นร้อยๆคน แต่มีแต่คำตอแหล มีแต่คำเสแสร้ง มีแต่คำเหี้ย ไม่รู้จะ ไม่รู้จะ ให้มาดูเพื่ออะไร นะคะ ทำงานสองวัน วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกจริงไหม ไว้มึงทำค่ะ ของกูทำทุกวันค่ะ นะคะ ทำทุกวันค่ะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้แน่ไม่รู้จริงก็ไม่ต้องเสือกนะคะ ไม่ต้องเสือกคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องหาแสงกับกูก็ได้นะคะ นะคะ ไปหารูทวารบ้าง ไม่ต้องมาหาแสง กูไม่มีแสงค่ะ นะคะ กูไม่มีแสงนะคะ แต่กูมีความจริงใจค่ะ กูมีความจริงใจอยู่ตรงนี้ค่ะ กูมีความจริงใจ กูมีความดีงามนะคะ ที่จะ บอกที่จะเล่าที่จะแสดงประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านผ่านมานะคะ ไม่ต้องเสือกมาหาแสงกับกูค่ะนะคะ ไม่ต้องพิมพ์ข้อความเยี่ยๆมาให้เพื่อกูอ่านแล้วออกชื่อพวกมึงไม่จำเป็นค่ะนะคะ ไว้เก็บความต่ำความระยำความเลวความซาม ความไพร่ความสถุนความจันไรความเปรตความเหี้ยความแลนอะไรก็แล้วแต่ไปใช้กับครอบครัวมึงค่ะนะคะ ไอคนแบบนี้อ่ะถ้าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ จริงๆนะคะ เมื่อไหร่ที่มันเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นเมื่อนั้นแหละ มันก็ควรสำนึกหรือมันไม่สำนึกอีกก็แล้วแต่มันค่ะ เพราะว่าการที่เอาเขาไปด่าเอาเขาไปแขวะเอาเขาไปแฝนเอาเขาไปทำลายนะ กูเชื่อ นะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอนนะคะ กูเชื่อในสุภาษิตคำนี้ กูเชื่อในพระที่ว่ามีอยู่ในตัวกู ก็คือ พระธาตุทั้งสี่ มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นะคะ พระธาตุทั้งสี่เนี่ย ที่หล่อหลอมเป็นจิตวิญญาณของกูเนี่ย กูรู้แน่ กูรู้ดีนะคะ ว่าเราควรทำอะไรที่ถูกต้อง ทำอะไรผิดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปหาพระวัดไหน พระที่อยู่ในตัวเองดีเลิศ เพราะว่าการกระทำของตัวเองเท่านั้นนะคะ ที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าเลวหรือว่า ดี นะคะ เข้าตัวเองหมัด กูอ่ะไม่เข้าตัวเองแน่นอน เพราะกูไม่เคยไปแขวะใคร ตลอดเวลาที่ว่ากูอยู่มาเนี่ย เป็นเป็นเน็ตไอดอลบ้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้าง เป็นหญิงลีบ้าง เป็นพระมหาเทวีเจ้า กูไม่เคยออกมาด่าใคร ไม่เคยโพสต์ประจานใคร ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังกูไม่เคยเอาใครมาแขวะ นะคะ มันก็เรื่องของเขา เขาอยู่ก็อยู่ที่เขา กูก็อยู่ที่กู แต่กับกูนะ มันยัง เนาะ มันยังไม่รู้จักคำว่า เนาะ มันยังไม่รู้จักคำว่าพอ มันยังไม่รู้จักคำว่า เออ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา อยากจะดังดังด้วยตัวเองไปเลย ดังไปเลยจ้ะ นะคะ กูก็อยู่แบบกูแบบนี้แหละ นะ กูไม่ชอบไปกัดไปแฝะใครนะคะ กูไม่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 จำเป็นต้องนะ ไม่ต้องเป็นต้องหาแสงกับใครค่ะ นะคะ แล้วตอนนี้วีนใคร เออ วีนใคร กูบอกให้ก็ได้นะคะ คอมเมนต์อะไรที่นะคะ ที่รู้จักคำว่าให้เกียรติ รู้จักว่ามารยาท กูก็ขอบคุณ แต่คอมเมนต์ คอมเมนต์ไหนที่ไม่รู้จักให้เกียรติ ไม่รู้จักคำว่ามารยาท กูก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติค่ะ นะคะ อืม สาธุเก้าเก้า อืม โยชนานันท์ กูน่ะนะคะ กูอ่ะนะ กูไม่ได้ชมตัวเอง แต่กูพูดหลักการ กูพูดถึงตัวกูเอง ว่าตัวกูเนี่ย กูไม่เคยไปทำผิดอะไรกับใคร ไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยสาปใคร นะ กูไม่เคยสาปค่ะ นะ เออ ทำไมเจ้านางสวยขึ้น อืม รู้ค่ะ ไม่ได้ชมแต่มั่น อืม มั่นก็มั่นตัวกูค่ะ กูของพระมั่นไว้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่กูมีตลอดก็คือพระมั่น พระมั่นตัวนี้แหละนะคะ ที่ทำให้กูผ่านอุปสรรคไปได้นะ มั่นที่จะอยู่ในที่ของกู มั่นที่จะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเยี่ยๆ มั่นที่จะให้โอกาสคนบิวให้กำลังใจเท่ากับแฉฉ่ำมาก พูดไปเลยนะคะ ใครอยากจะพูดอะไรกูบอกแล้วว่าพูดไปเลย แต่ตัวของกูน่ะรู้ดีว่ากูทำอะไรอยู่ กูทำจริงไม่ทำจริงตัวกูรู้ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครแฉค่ะนะคะ ตัวกูเองรู้ดีนะ เฮ้อ นะ ถ้ากูเลวกูเหี้ย ป่านนี้อ่ะนะ กูไม่ได้ยืนอยู่ตรงจุดนี้หรอกค่ะอืม มึงพักก่อนค่ะนะคะ มึงพักก่อนนะคะ ไม่ต้องเรียกกูว่าอีหัวทองค่ะนะคะ แล้วถ้าไม่มีกูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาไหมอีสัตว์ มึงมองกลับกันค่ะนะคะ มึงมองกลับกันอีควายนะ มึงอย่ามั่นนะ มึงอย่าอย่าของพระ อย่าแขวนพระมั่นไว้มากอีสัตว์นะ นะ กูบอกเลยนะคะ กูต้านมาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ อีสัตว์นะ แต่ก็นะคะ กูเชื่อในโชคชะตามากกว่านะ คนถ้ามันจะดังมันก็ดังนะคะ กูเชื่อในบุญบารมีขนาดนั้น กูไม่เชื่อคนปั้นคนยอค่ะ กูเชื่อใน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 ตัวโชคชะตาค่ะ ในวาสนาของแต่ละคนค่ะ กูเชื่อแบบนี้นะคะ แล้วก็มึงหยุด ไม่ต้องเอาคนจำพวกที่มึงมาว่าน่ะนะคะ ไม่ต้องมามานั้น กูไม่อ่านชื่อค่ะ แล้วกูไม่ให้ค่าค่ะ กูไม่รู้จักค่ะ นะ หาเลยอืม ก็ตามใจมึงแหละ มึงจะคิดยังไง แต่วันนี้กูมาไลฟ์สดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาขอมาอัพนะคะ กับกับนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นอิสลามไม่ว่าผิดกาย ผิดใจ ผิดอะไรก็แล้วแต่ขอมาอัพหน้าที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้สำหรับวันนี้นะคะ น้องเฟิร์นก็นะคะ ขอตัวนะคะ เพราะว่ายังทำกับข้าวไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะทำอีกหนึ่งเมนูก็คือน้ำพริกค่ะนะคะ เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ลวกลูกลวก มะเขือไว้แล้ว ลวกไข่ต้มไว้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราเราจะมีผัดหมูสามรสแล้วก็น้ำพริกนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ด่ากูด่าไปเลยจ้ะนะคะ ด่ากูเหมือนเหมือนโน่นเหมือนนี่ แต่กูไปดูแล้วเฟซของพวกมึงอ่ะ ที่ด่ากูน่ะนะคะ มึงก็ไม่ได้ใช่ว่าหน้าตาจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ข้อนะคะ ทางใครทางมันค่ะนะคะ ใคร ใครที่มีอ่ะใครที่มีความคิดดีๆ ข้อคิดดีๆ หรือนะคะ อยู่ในแนวทางที่ดีกูก็ขอมาอัพนะที่นี้ด้วย แต่ถ้าใครที่เยี่ยมานะคะ ไม่ดูสารรูป ไม่ดูสังขาร ไม่ดูภาวะ หรือไม่ไม่ดูวุฒิภาวะของตัวเองก็นะคะ สมควรแล้วค่ะนะคะ ที่เกิดมาได้เป็นแค่ นะคะ สัมภเวสีที่เกาะเข้าไปนะ แล้วหลังจากนี้ไปนะคะสำหรับใครที่ support หรือใครที่เป็น เอฟ ซี ของน้องเฟิร์นของหญิงลีนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามขอบคุณจากใจขอบคุณจริงๆสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องไปทำกับข้าวด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกอย่าง ใครอยากจะดูดวง ใครอยากจะดูแบบกราฟชีวิตแบบดูแบบนะคะ วันเดือนปีเกิดทักกันเข้ามาค่ะนะคะ น้องเฟิร์นดูให้ค่ะนะคะ กลับมาดูดวงดูกับ เอฟ ซี ที่ว่าเขาให้ค่าเราที่เขาสนใจที่ว่าจากนั้นดีกว่าใครอยากให้ทำคลิปอวยพรก็ทำค่ะนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยกับคลิปอวยพรกับการดูดวงของน้องเฟิร์นนะคะ เรามาดูกันแบบจริงใจดีกว่า ดีกว่ามานั่งตอแหลนะคะ สวมหน้ากากใส่กันไปไม่รอดค่ะ